อะไรมึงอะไรฮะ จะไปไหน อยากไปไหน เอ๊ะทำหน้าละห้อยอยากออก อยากออกขอร้องสิ ทำหน้าตาสงสารโอ้โหหน้าตาสงสาร เฮ้ยเฮ้ย นี่เขามีชื่อนะครับ ไอ้ควายยังไงเจ้าของมันตั้งให้ ส่วนในนั่น ไอ้งัวเฮ้ย เนี่ยอยากออกอยากออก อืมอ้อนวอนนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งเออ เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ออกออกเลยไหม เจ้าของมึงยังไม่มาเลยว่ะ ฮะ ออกไหม มันปล่อยไอ้งัวก่อนแล้วกัน ดีไหม งัวปล่อยยังไงวะ นี่ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงอ้อนวอน อ้าวอยากออกอ้อนวอน นั่งลงนั่งลง <laughs> หายแล้วเว้ย หายแล้วเว้ย ดีใจได้ออก ไปแล้ว เงียบกริบ เฮ้ย ออกไหมเนี่ย ฮะจะออกไหมนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง เอ้เขามีเขามีที่มาที่ไปนะครับไอ้ควายเนี่ย หนาวขนาดไหนเขาก็ชอบ เล่นน้ำเฮ้ยนั่งลงก่อนจะรีบไปไหน ฮะปล่อยตัวไหนก่อนเนี่ย ปล่อยไอ้งัวเลยไอ้ควาย อืมอยากออกอยากออก นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลง นั่งลง แหมมึงนี่นะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยแล้วเดี๋ยวปล่อยแล้ว โอ้ยดีใจดีใจไป <laughs> เอาแล้ว <laughs> วิ่งโชว์ <laughs> เอาแล้วมึง อยากออกนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งลง ดิดิไป <laughs> ฉีก ดูพอออกมาก็มาขี้ใส่สนามหญ้าเลยนะมึงเนี่ยโอ้ยได้เรื่องเลย ไม่บรรยะบรรยัง จะกระโจนทำไมเนี่ย นั่งลงดีๆนั่งลง นั่งลง จะกระโจนทำไมฮะใครให้มึงกระโจนฮึฮึฮึใครมึงกระโจนฮึนั่งลง ไอ้ควาย หนาวจะตายมึงจะไปอาบน้ำอีกฮึ